ปิงแปดริ้วข้าวมันหมูทอดข้าวมันหมูเด้งทอดหมูเด้งทอดสดเชลชวนชิมว่ะ
ปีสี่แปด
เอาข้าวมันข้าวมันหมูเด้งทอดครับ มีลูกชิ้นหมูเด้งทอดด้วยเนี่ย
ข้าวมันเอาสองเลยป่ะ
เอาดิ
เอาเฮ้ย มีมีบะหมี่ด้วย เอามันหมูเด้งทอดสองจานครับ
เนี่ยคุณดู
เกาเหลามีกุ้งแห้งอีกแล้วดู
ไปแล้วคุณไปดูหมูเด้งก่อนเลย
อืม มีจานหนึ่งผสมก็ได้ครับนี่
ลูกชิ้นหมูเด้งทอด
อ๋อไม่ได้ทำเป็นเด้งแล้ว
คงเป็นหมูเด้งที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
นั่นแหละ ก็หมูเด้งลวกอ่ะ เอาหมูเด้งลวกถ้วยได้ครับ ครับ
โอ้โหโคตรเดือดคุณสั่งไปนี่หว่าไปถึงร้านไม่ต้องให้ใครเชียร์เลยนี่หว่า
ไม่ต้องให้ใครเชียร์ผมไม่ชอบให้ใครเชียร์ผมชอบตัดสินใจเอง
สั่งเลย สั่งน้ำเปล่ามานั่งดื่ม
เดิม
ดื่มเครื่องดื่ม
ถ้าไม่ถูกใจออกเลยร้อยเดียวอันนี้เป็นทิ้งนะ
พลิกหน้าออกเลยนะ
เป็นทิ้งนะออกหนึ่งร้อยหนึ่งตีไปยี่สิบบาท
อ่า
คุณก็ทำบ่อยเลยคนจำไม่ได้เหรอ
ก็ทำกับคุณอ่ะ <laughs> มาคุณทำบ่อยเลย <laughs> อ๋อสมมติมานั่งนี้ปุ๊บถ้าคุณไม่ชอบคุณสั่งน้ำซุปแล้วไปได้
สั่งน้ำซุปแล้วไปเลย
อ๋อสั่งน้ำซุปแล้วไปเลย
ใช่คือถ้าถ้าสมมุติว่าเด็กไม่ได้เนี่ยสมมติเด็กหรือลูกค้าเนี่ยไม่ได้เนี่ย
อ่า
เราก็คุยมาม่า
อ่าคุยมาม่า
อ่าสูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้คุณจะรอด
คุณยังไงดีครับอ๋อหมูเด้งเลย
อ่าของหมูเด้งเลย
อันนี้หมูเด้งเลยอ่ะถ้าเวลานี้ต้องเป็นอ๋อนี่
อ่าคือถ้าตามสูตรเอ้ยถ้าเด็กไม่ได้เนี่ยมาม่าได้แล้วถ้าดึก
มาม่าได้
มาม่าได้
ถ้ามองมองแวบไปเนี่ยถ้าตักถ้าตามสูตรมันเล่นหมากรุกอะ
อ่าใช่
อะไรนะคุณต้องกินขุนให้ได้อะ
<laughs> ขุนขแม
<laughs> ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นไงแต่ว่า
คุณต้องเล่นขุนให้ได้
ถ้า ถ้าผมกินขุนได้คุณเสร็จ
อ่าประสบการณ์ดีมากกับเขาเรียกว่ามาม่า
อืม
เพราะเราไปเจอของไม่ดีมาของเสียเขาเรียกว่าเจอของเสียผมก็เลยติดต่อคุยกับมาม่า
ครับ <laughs> ครับผมก็เลยขับ อ๋อ
ร้านนี้เรียบง่ายผมบอกเลยว่าเรียบง่าย
เรียบง่ายแล้วก็โบราณ
ดูตู้ไม้ดูตู้ไม้
ข้างในก็ใช่
ใช่หมดที่นี่ใช่
ใช่หมดกำแพงฝาผนังโต๊ะ โหพี่โต๊ะโบราณมากข้างในอ่ะ
อ่าใช่ครับแต่ร้านเนี้ยผมมากินไม่บ่อยแต่ว่าเคยมาหลายครั้งเพราะมันจอดยากแล้วก็บางทีถ้ามากลางวันคนเต็ม
อ่า แถวนี้นี่จอดได้ถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งสองโมง
บ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้แล้วก็ชาวล็อกก็ออกทำงานละ
อ่า
ครับ
มาละเลโทเลียน
เลเทเรียน
เลโทเลียนล็อกแน่ <laughs> ไม่ใช่เยสเซอร์นะ เลโทเลียนล็อกแน่
ห้าร้อยห้าร้อย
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 เลโทเลียนห้าร้อยไปรถวินมารับ
ร้อย <laughs> รถวินอีกร้อยห้าสิบ
<laughs> ไปโรงพัก
ไปโรงพัก
<laughs> ไป อยู่นี้เนี่ย
ตรงนี้
ห้องก็หน้าไปจ่ายข้างหน้าร้านคุณเลย
หน้าร้านเลย อะไรครับขนาดผมอยู่หน้าเขาอ่ะเขายังจับผมเลย ก็เราทำผิดกฎเราก็ต้องยอมเออมีมีบ้าง
ผิดกฎผิดกฎผิดกฎ ลองดูลองดูล้างปากก่อนนะ
ได้ครับ ซุปสาหร่ายคุณนี่เราไม่ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเว้ย
ผมจะบอกอะไรให้รู้ป่ะ
อ่ะ
ที่นี่เนี่ยมีต้มจืดเต้าหู้สาหร่ายและพอซดอันนี้ผมบอกเลยว่าคุณต้องสั่งต้มจืดเต้าหู้สาหร่าย
อ๋อเขามีเหรอ
ใช่ครับทำไมถึงต้องสั่งรู้ป่ะ
อืม
เพราะน้ำเนี่ยนี่คือสุดยอดน้ำต้มจืด
นี่แหละคือน้ำต้มจืดผมชอบน้ำต้มจืดที่มีลักษณะนี้มันจะเป็นเค็มนำ
เนี่ยอันเนี้ยซดเมื่อกี้
อืม
ผมก็รู้สึกว่าคุณจะไม่ได้กินต้มจืดที่มีน้ำรสชาติแบบเนี้ย
อ่า
ได้ง่ายๆที่ไหนอันนี้ผมการันตีได้เลยเพราะว่าคุณจำรสของต้มจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่ายที่อะไรที่เรากินปกติได้ป่ะ
ครับ อืมจำได้เลยเพราะผมชอบผมทางนี้
แต่ที่นี่ไม่ใช่ถ้าคุณชอบกินคุณจะรู้ว่าน้ำที่นี่ไม่ใช่
ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่หนากว่า
น้ำนี่อร่อยกว่า อร่อยกว่าอร่อยกว่าเลยอะ อีกนิดเดียวจะเป็นน้ำไม่นี่อยู่แล้วพี่ของญี่ปุ่นแล้ว
อ๋อราเมง
ไม่ใช่ราเมงน้ำซุปของเขาอ่ะพี่
อ่าอ่าอ่าเขาเรียกน้ำเลยวะ
ชื่อน้ำอะไรวะ
เดี๋ยวก่อนมิโซะ
มิโซะ เขาปรุงอีกนิดเดียวจะเป็นมิโซะแล้วอ่ะ
ถ้าใส่สาหร่ายสดเป็นมิโซะอันนี้เป็นสาหร่ายสาหร่ายแห้ง
เนี่ย
ใช่ป่ะ
ใช่คือแสดงว่าข้างในเนี่ยมีผง มันมีความแบบเข้มข้นของเนี่ยเครื่อง
อืม แล้วคุณดูเปาะเนี่ยคุณดูเปาะ
ปอเส้นเบลเลอร์นะ นี่ปอเส้นเบลเลอร์นะนี่ก็เตี๋ยวโบราณเปาะเหมือนกันนะเนี่ย
เปาะใหญ่มาก ที่ที่นี่ที่นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวโบราณนะเนี่ย
แบบเดียวกันเลย
แบบเดียวกันแบบเดียวกัน
โอเคถ้าผมขอดูซิว่าเชลชวนชิมมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือหมูเด้งเลยอันนี้เลย
ครับใช่หมูเด้งปกติอันนั้นอันนี้ต้มอันนี้ทอด
แต่ทอด อ่า อืมอืม ไอ้ยี่หมูเด้งอร่อย
เหรอ
ไอ้ยี่อร่อยเลยพี่
ไม่เชื่อป่ะไม่เคยจับสังเกตเลยว่าหมูเด้งอร่อยประมาณไหนแต่ชอบกินหมูเด้งนะ
ไอ้ยี่อันนี้อันนี้เขาปรุงจนอร่อยอ่ะเฮ้ย
กูแอบชิมได้เลยเนี่ยขอแอบชิมได้เลยเพราะว่ามึงตาวาวเกิน อืม
ไอ้ยี่อร่อยคือตอนแรกผมยังไม่เก็ตนะว่ามันเป็นแบบไหนโอ้โห
เชื่อป่ะไม่ให้ความรู้สึกกูว่ามันเป็นรสชาตินี้
ไม่มีทางคุณคิดไม่ถึงแน่เพราะว่าผมกินไปตอนแรกผมก็ไม่นึกว่าจะเป็นรสชาตินี้
อืมขอน้ำซุปด้วยนะครับ หมดไปแล้วหมดไปแล้วเนี่ย
และอันนี้
เพลินจัด
อันนี้ข้าวมัน
อ่า
หรือเปล่า
ผมว่าใช่
ใช่ใช่ใช่ข้าวมันไก่ อืมหอม
อ่า
เนื้อข้าวรสชาติจะไม่จัดมาก
อืม
คือแบบตัวหอมเลยอ่ะอันเนี้ยไม่ต้องแต่งเยอะ
มาแล้วเอ้ยขอบคุณครับ คนละแบบนะคนละแบบนะอันนี้น้ำซุปนี้อันนี้น้ำซุปข้าวอะ
อุ้ย อืม
แต่ผมอะเล่นหมดไปแล้วเพราะว่ามันเพลิน
เพลินเพลินมากเพลินมาก
กระดกหมดเลย
เฮ้ยร้านนี้โหดอย่างที่ผมบอกว่าข้าวมันให้คุณเลยว่าไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวเยอะมันหอมมาจากข้างในเลย
อืม ถ้าถึงถึงเนี่ย
ติดจมูก
อยู่เลย
ติดจมูกเลยบอกเลยว่าบ้านรถยังไงก็ไป
ครับถวายให้เขาไป
สบาย ไป
<laughs> ไปไป
ไปกระถิ่นใหญ่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดเลย
<laughs>
ผมขอยังไม่จิ้มอันนี้นะ
อ่า
แต่ว่าใส่ข้าวกับอันนี้หน่อย เนี่ย ถ้าคนดูถึงตรงนี้ใช่ป่ะมันเหมือนจะไม่มีอะไรถูกป่ะ
อืม
แต่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่
ความรู้สึกแรกมานั่งคิดว่าไม่มีอะไรเว้ยคิดว่าแบบเฮ้ยสงสัยมาตรฐานตกไปแล้วมั้ง
อื้อหือพอยิ่งเหลือข้าวแม่งเข้ากันชิบหาย
โหถ้ารสชาติงั้นนี่ผมยังไม่ได้แตะนะแต่ผมต้องต้องแตะหมูเด้งไปหน่อยเมื่อกี้เพราะว่าคุณคุณเด้งไง
คือพอยิ่งกินกับข้าวไอ้เหี้ยแม่งโคตรข้าว
อืมข้าวมันอร่อยขนาดนั้นเลยใช่ไหม
มันไม่ได้อร่อยแบบที่เราเข้าใจแบบข้าวมันไก่
อืม
มันไม่ได้มีรสชาติเค็ม
เพราะข้าวมันไก่นะเขาใช้มันมันไก่ไปเจียว
หรือ อันนี้หอมมันนั้นเลยแม่งหอมมันนั้นเลยพี่อื้อหือ
หรือว่านี่เขาใช้มันหมูไปไปเจียวไปหุงข้าวเหมือนกัน
แต่มันเหมือนข้าวมันไก่อะ
อ๋อโอเค
ซ้อนซุปนี้ทีนะครับ
อ่า
เพราะว่าดูว่า
ไม่รู้ผมมองว่าคนละแบบนะ
เดี๋ยวขอชิมหน่อย คนละแบบ
คนละแบบ
ปรุงคนละแบบ
แสดงว่านี่คู่กันอย่างนี้
ใช่
คู่กัน
พูดมา นี่คุณต้องสั่งต้มจืดเต้าหู้สาหร่าย
อ่า
คุณถึงได้กินตรงนี้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะให้คุณกินรับรู้ว่ารสชาติของการมีอยู่ของ
ครับ หมูเด้ง
หมูเด้ง ข้าวมันมันเป็นยังไง
ครับ
ถ้าน้ำจิ้มใช่อีกนะมึงเรียบแน่ อืม เป็นผมนะผมจะไม่กินน้ำจิ้มเลย
อ่าเพราะว่าเราอ่ะถ้าเป็นพวกเราจะไม่ค่อยใช่ทานน้ำจิ้มบ๊วย
ใช่อันนี้มันคล้ายๆน้ำจิ้มบ๊วยกับน้ำจิ้มไก่รวมกัน
อ่าอ่าน่าจะเป็นลูกผสม
แต่พอผมกลับมากินหมูเด้งทอดครับ
ครับ
กับข้าวเปล่า
อยู่
ๆเฮ้ยพี่
เซอร์ไพรส์นะ
ไอ้เหี้ย เซอร์ไพรส์แบบพลิกเลยอ่ะไม่คิดว่าแม่งจะได้ขนาดเนี้ยอืม
อ่า
คลุกนิดนึงครับก่อนไปเออ
ครับผม ถ้าลวกได้ได้อีกรสหนึ่งนะถ้าลวกอ่ะ
เพลินเพลินมากผมอยากให้คุณใส่แบบเต็มๆครับ
ได้ เพราะคุณเด้งหมูไปแล้วผมขอเด้งข้าว
หอมแต่ต้องกินคู่กัน
อ่ามีกลิ่นขิงมีกลิ่นกลิ่นข้าวมันไก่อ่ะ
อืม
ถ้ากินคู่กันก็เป็นเรื่องเลย คำแรกผมอาจจะไม่จิ้มนะ
ยังยังยังครับอย่า
เพราะผมผมเล็งแล้วมันมีแจ่วอยู่ อืม เพลิน
ใช่ไหม
เพลิน
ใช่เลยเนี่ยคุณมัน
อืม
มันแบบ เขาปรุงรสชาติหมูแบบ
ถ้าคุณไม่ชอบอันนั้นนะผมผมเอาแจ่ว
ดีมาก นี่
แจ่วก็เพลิน
เพลินมาฮะ
เป็นแจ่วที่ไม่ดุ
อ่า
แต่เปรี้ยวนำ
อ่า ไหนลองไก่สิลองไก่สิไก่อยู่ตรงนี้
แทรกนิดนึงคือถ้าข้าวนี้ป่ะแม่งต้องน้ำซุปนี้อย่างเดียว
ใช่น้ำซุปนี้ครับ
น้ำซุปอื่นไม่ได้แล้ว
ลองดูซิ
ไก่เปล่า
ไก่
เฮ้ยร้านนี้แม่งแม่งเรียบเรียบง่ายแต่เพลิน
โอ้ยแต่โหดโหดพี่เฮ้ยเยี่ยวผมชอบเลย
ไก่หอม
เนี่ย
อื้อหือ
แต่หมูสับได้มากอ่ะโอ้อันนี้คุณชอบแน่จิ้มไปให้หมดนะจิ้มไปให้หมดนะ ผักเผือกอะไรคุณเอาให้เสร็จนะคุณเอาให้เรียบนะ
ได้ฮะ แล้วผักผมเล่นนี้เลย
เออตักตักช้อนดีกว่าตักด้วยช้อนดีกว่า
เขามีน้ำจิ้มแยกมานะ
อ๋อเหรออ๋อ โอเค
อืมน้ำจิ้มเปรี้ยวพริกน้ำส้ม
เป๊ะเลยโอ้โหแล้วกินผักคั่วโอ้โหอย่างดี
กระเทียมหอมฟุ้ง
เนอะหอมฟุ้งเลย
เฮ้ยโหดว่ะ
พี่โคตร
มันเลยหมูเด้งปกติ
แล้วข้าว แล้วข้าวกินกับหมูทอดได้เฉยนะ
อืม
เออดีว่ะโอ้โหอันนี้แม่งดีดีจัด
โอ้เฉียบคุณลองลองจิ้มหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวผมขอลองไอ้นี่นะครับ
กินกับแจ่วไม่ขี้เหร่
The Best Sauce
ได้ฮะ
น้ำจิ้มแจ๋วนี่
อันนี้แจ่วฮะ
<laughs> นี่เล่นเสียง
เล่นเสียง
เล่นมุกบวกกับเล่นเสียง
อ๋อคล้ายๆหนุมานถวายแวนนะ
น่า
ของอยู่กับตัว
หนุม หนุมานถวายแหวน
<laughs>
นี่ครับ The Best Sauce น้ำจิ้มแจ๋วเป็นไง <laughs> เป็นไง
The best sauce
อันนี้ ได้ อืม ก็จะบางๆได้
ไม่ใช่แจ่วแบบอีสาน
ใช่
เป็นแจ่วแจ่วแบบบางๆมีกลิ่นข้าวคั่วมีกลิ่นเปรี้ยวน้ำ
ใช่ครับ แจ่วบาง เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยไอ้นี่ไม่มีอะไรเลยแต่ว่า
เข้ากัน
อืมตัวกับหมูทอดข้าวมันอะ
อันเนี้ยใส่ไปนี้ยังเข้าเลยน้ำซุปเนี่ยราดไปเหมือนเราเรากินซุปหมูเด้ง
นะ จบเลยนะ
มาง่ายเฉยเลยนะ
ขอกินไก่
มาง่าย
อืม หมูหมูเลยหมูข้าวมันเลย เฮ้ยโหจริง
อยู่
เมื่อกี้ผมกำลังนั่งนึกว่าทำไมแค่ข้าวมันกับหมูเด้งทอดนะ
อืม
งงอยู่ว่าทำไมข้าวมันเนี่ยกับหมูเด้งทอดเนี่ยถึงได้เชลวะ
เออ
ผมตอนผมเดินมาคือแบบ ไอ้เรื่องทำไมมันได้วะ
เดี๋ยวผมจะถามพี่วัดส่งไปถามเฉยๆอยากรู้เองคลังความรู้เรื่องอาหารผมเลยนะคนนี้พี่วัด
จานวัดเออเดี๋ยวผมขอกินเนี่ยนะ
ได้ฮะ
เนี่ย
คือมันเรียบง่ายเว้ย
อืมเฮ้ยมันแปลกมากเลยอะ
อืม
อืม คือคุณนึกถึงหมูเด้งทอดอะ
อ่า
แต่ได้เชลชวนชิมอะ
ในยุคสมัยก่อนมึงคิดดูนะถ้าแม่งร้อนกว่านี้แม่งจะอร่อยประมาณไหนอ่ะ
เนี่ย แล้วก็สดอะ
ใช่
เนี่ย
คือว่าที่ชื่อเขาหมูเด้งสดหมูเด้งทอด
อ่า แล้วไอ้นี่ก็ได้รับการเคลมนะ
ครับ
สามเมนูสามแบบ
อืม อืม
สามวัตถุดิบที่ได้นะทำเป็นเล่นนะเนี่ยผมกินเพลินมากเลย กินไปเรื่อย
โคตรเพลินคุณจะเก็บงานไหมแต่มันมันจะเก็บงานแบบก๋วยเตี๋ยวไม่ได้มันต้องไปมันต้องมันมันต้องเร่งไม่ได้มันเร่งไม่ได้
ๆเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ใช่ครับ อืมสั่งอันนี้มาปุ๊บกินกับข้าวมัน
อืม
ผมว่า
อ๋อตัวคอแลบตัวคอแลบ
ขอ เอาพริกจากอันนี้ไปโรย
ผักชีใบใหญ่อะแม่งหอมดีนะคือมันมันพอมันกัดไปแล้วมันมีความฉุนปนหอมแต่ไม่แรงเท่าหัวหอมแดงอะไรเงี้ยต้นหอมอ่ะ
อืม ฉุนขึ้น อืม เนี่ยเนี่ยกินกินไอ้กินหมูแดงมันมันมีรสชาติแบบเฮ้ยเนี่ยมันมันเลยความรู้สึกเราไปหน่อยว่ะ
ใช่ผมกำลังมองหาราคาอันเนี้ยชามเนี้ยใหญ่ๆสี่สิบ
เลยไปเลยอ่ะ เหรอ
ผมว่าข้าวก็ไม่เกินสี่สิบสี่สิบห้าสี่ห้า เพราะที่ที่แปดริ้วเนี่ยเขาเขาไม่ขายของแพงกัน
ที่ผมลองกินอ่ะเพราะผมอยากรู้ว่าหมูมันอร่อยสุดจริงๆหรือวะ
อืม
เชื่อป่ะไอ้ที่มันไม่น่าไม่น่าอร่อยสุดได้นะ
แม่งอร่อยสุด
ไอ้ที่แปลกมากเลยอะ
ให้หรือว่าเขาปรุงไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ยังไงก็ไม่เหมือนนะ
อืมเนี่ย เนี่ย ไอ้ที่นั่งหวานเลยคำสุดท้ายอ่ะนี่ผมชอบมากนึกถึง เหมือนเมื่อกี้ที่พี่บอกอ่ะไม่อยากนึกถึงตอนที่ทอดใหม่ๆ
อ่าถึงตอนที่มันขึ้นมาร้อนๆคือสมัยก่อนอะพอเขาได้มาโหเกือบยี่สิบปีแล้วนะสี่แปดนะ
อืม
สิบเก้ายี่สิบปีเมื่อก่อนอาจจะเป็นรุ่นก่อนนี้ก็ได้เขาอาจจะทอดมาอีกแบบหนึ่งอะทำอีกแบบหนึ่ง
อืม
พอรุ่นใหม่อ่ะมันมันมีการเปลี่ยนวิธีให้มันเร็วขึ้น
รวดเร็วขึ้น ตาม step อะคือแบบเหมือนเหมือนพอมันรวดเร็วขึ้นอะ
อืม
เสิร์ฟยังไงให้ทันหรือเปล่าใช่ป่ะคุณจะเอาสักคำสองคำนะ
ใช่ใช่ ได้ครับ
เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากผมชอบมากร้านนี้เดินมาด้วยความสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องมากินหมูเด้งทอด
นะ
กับข้าวมันวะ
แล้วทำไมถึงได้เชลมีความสงสัยแบบนี้
ใช่โอ้โหพอกินแล้วแบบเออว่ะ
น้ำจิ้มต้องสองกษัตริย์เข้าไปขึ้นไปเท่านั้นแล้วก็
อืม
combo นะเขาเนี่ยวงสตริง combo
โอ้โหเต็มเต็มเลยนี่คอน
เครื่องเป่าพร้อมมีออร์แกน
คอนเสิร์ตใหญ่นี่โอ้นี่ Impact Arena เนี่ยอันเนี้ย
ขึ้นคอนเสิร์ตไม่ได้วะขึ้นคอนเสิร์ตไม่ได้เคยได้
โอ้โหได้ป่ะ
เว้ย
Impact Arena ว่ะ Impact Arena ว่ะ
ใครชอบกินหมูเด้งนะโคตรสะใจ
เนี่ยดี
อืมไม่ได้ feel หมูเด้งในก๋วยเตี๋ยวอะ
ไม่ได้ ยิ่งหมูเด้งทอดยิ่งไม่ใช่
แล้วข้าวมันหอมหอมเป็น background
ใช่ แต่ไอความหอมของมันเนี่ยสำคัญมาก
สำคัญครับไม่มีไม่ได้ไม่มีไม่มีหมูเด้งแหงวเลยแหงวเลยแหงวเลย
ไม่มีไม่มีไม่เข้ากับหมูเด้งไอ้เหี้ยแม่งโคตรสุดโอ้สุดว่ะนี่ยอม อือหือ
โอ้ไม่คิดว่ามันจะเรียบ
จริงๆเราจบ
จบแล้ว
จบคลิปได้เลยนะเนี่ย
อืม
เฮ้ย โอ้ยอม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 ในความเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อของมันอ่ะ
อืม
ผมว่าดูในจอภาพกับความรู้สึกอ่ะมันฟ้องว่าธรรมดา
ใช่ใช่
ถูกป่ะสมมุติถ้าดูในจอไอ้ที่มันก็หมูเด้งทอดอ่ะกับข้าวมันอ่ะ
อ่า
มันจะยังไงวะแต่
มันมาได้ไง
เออแต่ถ้าคนผ่านมาแปดริ้วเนี่ยผมว่าถ้าไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นช้อยได้
ไออยากให้ลองแวะดูอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมแต่เชื่อผมว่าแม่งก็
มันได้อีก feel เว้ย
ผมว่ามันมันน้อยคนที่จะรู้สึกว่ากูแย่
อืม
มันของเข้าใจง่ายอะหมูทอดกับข้าวมันอะแต่ว่าเขาปรุงยังไงให้ข้าวมันกับหมูทอดแม่งเข้ากันได้ขนาดนี้ไอ้ที่อันเนี้ยอันเนี้ยสุด
ใช่ แล้วถ้าเรามาเช้าเราได้กินร้อนๆอย่างที่บอกอะโอ้โห
โอ้โหแม่งฟินเข้าไปอีก
โคตรฟิน
สองล้านแล้วไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่ามีแต่ไม่รู้กินไหวหรือเปล่าเอางี้
อืม โหทำได้อีกยาวๆ
ยาวๆนะครับ
แปดริ้วเพียบเลยยังไม่ได้ไปนี่นะประดิษฐ์โภชนา
ยังนะ
ยัง
นี่คือสุดยอดแห่งร้านอาหารที่มีคำว่าโภชนาลงท้าย
ครับแล้วเมนูชูคือห่อหมก
ห่อหมกปลาช่อน
ไม่รู้ปลาอะไรเพราะผมก็ไม่เคยแต่ผมเห็นป้ายมานานเป็นสิบสิบปีแล้ว
เหรอ ต้องลองดูไว้เฮ้ย
ต้องลองเหรอ
แต่สอง อี พี เนี่ยผมว่าแวะได้เลยเพราะว่ามัน
อืม
โอ จี มาก
อ่าใช่
โอ จี มาก โอ จี มากอันนี้ต้องยอมอันนี้ต้องยอมอ่ะไปครับ
ปิ้งผัดริ้ว
ไปข้าวหมูเด้งทอดข้าวมันหมูเด้งทอดนะครับ สุดยอด
อะไรคูซีน
อเลคูซีนครับผม
ขอบคุณมากคุณอาสันกวาด <laughs> ไปละ
<laughs> ขอบคุณมากครับผม <laughs> เชฟกระทะหย่อน กระทะเหี้ยกระทะจอด
ทำไมไม่ขึงดีๆไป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 
กระทะเหี้ยเอาไปดีกว่าไปดีกว่าพี่เดี๋ยวตอนเย็นไปกินจุนหัวอีก
ไป อืมไป
บะหมี่โรงพักหน้าแปดริ้วครับ
ครับร้านเปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวันเปิดทุกวันเปิดสามโมงครึ่ง
เปิดกี่โมง เปิดสามโมงครึ่งถึงตีสามครึ่ง
ครับ ถึงตีสามครึ่งเพราะว่าถ้าพระเริ่มออกจากจะบิณฑบาตเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเก็บร้าน
โอ้ยทำไมไม่เหลือไว้ใส่บาตรหน่อยแล้ว
<laughs> หนีเลยหนีไปหมอนโดมอ่ะ
โอ้ จะรีบเก็บทำเหี้ยอะไร
เนี่ย พอเรียกทำบุญนะบิดหนีเลยนะ
เอาแวะได้ครับอ่าทุกร้านเลยรวมถึง
ไป ตาเสย
อ่าได้หมดได้หมดแล้วก็
ปิงปัดริ้ว หมี่เกี๊ยวหน้าโรงพักได้
หน้าโรงพักแปดริ้วนะครับเอาขับมาครับขับกันมาขับกันมาเอายังไงให้บะหมี่โรงพักหน้าแปดริ้วเป็นช้อยสุดท้ายแล้วกันเพราะเราไม่อยากให้ทุกคน
ได้ ครับ เกิดอันตรายกับสุขภาพ
เออเกิดอันตรายสุขภาพว่างั้นเถอะ
ครับ
กินของคุณกินบอลแหลกดีกว่า
ดีกว่าดีกว่าแต่ถ้าไม่มีอะไรจะไปเนี่ยไปที่ร้านได้ได้ได้แต่ผมต้อนรับ
ได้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 ตีสองครึ่ง
ตีสองครึ่งตีสองครึ่งมาได้แต่ว่าพวกผมนอนแล้ว
ได้ไหม ได้ นั่นมาจากพี่ เอาไปครับไปไปไป
ไปไปไป